อ่ะอย่างปี 2026 นี้อะไรที่ได้ไปต่อสำหรับวิน
สำหรับปีนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าการขับเครื่องบินเนี่ยเป็นหนึ่งในภารกิจที่ผมจะทำให้ได้นะครับผมกำลังเรียกว่าสรรหาสถานที่ศึกษาในการขับเครื่องบิน
ทำเครื่องบิน
เอาจริงเหรอ
เรียนขับเครื่องบินไง
นี่ไงหลุยเขาเรียนจบแล้วไง
ซื้อมาแล้วไงซื้อมาแล้ว
ใครเรียนจบแล้ว
น้องหลุยเขาเรียนจบแล้วไง
ใช่เนี่ยผมกำลังแบบ research หาอยู่ว่าสถานที่ไหนเนี่ยควรจะเรียนและเรียนจบเร็วที่สุด
เออ
นี่คือทุกคนตอนแรกอะคิดว่า
เล่นๆ
เราพูดเล่นนะนี่เราจริงจังจริง
ตอนนี้คือเรื่องจริงแล้วเหรอ
พูดเรื่องจริงเพราะว่าผมมีหลายสาขาตอนนี้มันครบทั่วประเทศแล้วไงครับสุรีครับผมก็เลยแบบเฮ้ยส่งเริ่มไม่ทันแล้ว
อืม
ทีนี้เราทำยังไงดีให้ส่งได้เร็วใช่ไหมครับเราก็ต้องแบบขับเครื่องบินไปส่งเอง
อืม อ่าแต่บางอันมันก็จะมีในสาขาที่มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่
เออ
อะไรนะ
เออมันเล็กลงไงเออซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆมันก็มีขายแล้ว
ใช่ครับใช่คือมันมีหลายภาคส่วนก็แล้วซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีหลายสาขาด้วยนะต่างจังหวัดอีก
ใช่
ใช่บางที่มีต่างประเทศผมว่าไม่รู้จะทำไงก็เลยอ๋อทางเนี้ยแหละน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ
แต่ว่าจริงจังในการเรียนเครื่องบินแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอน
คุณเอาเวลาที่ไหนไปเรียนอ่ะ
เออ
ครับ
เอาเวลาที่ไหนไปเรียน
นั่นน่ะสิ
เอา
เวลาไหนอะ <laughs>
เวลาไม่สำคัญ
ก็คงเป็นเวลาที่เราถ่ายซีรีส์เสร็จผมว่าผมกำลัง plan ๆอยู่ว่าจะเอาเวลาช่วงไหนดีแต่ว่าก็พยายามหาแบบวันว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
วินรู้สึกไงบ้างว่าสาขาไปเกิดที่ไหนมันก็แตกอย่างบรรทัดทองอย่างเงี้ยคนก็ต่อแถวเรารู้สึกยังไงบ้างกับประธานวินเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
โอ้โฮก็ <chuckles> เออสำหรับผมแล้วนะครับผมก็มองว่า <chuckles> คือจริงๆบรรทัดทองนี่เป็นอะไรที่เกินคาดหมายมากๆครับจริงๆเป็น
เปลี่ยนบทเลยเหรอ
project ที่ซุ่มทำมาเกือบปีเลยครับว่าจะทำยังไงดีให้สาขาเนี้ยมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความ ตอบโจทย์ตรงโซนบรรทัดทองมากที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบนั่งคิดนั่ง develop ตัวรสชาติว่าทำยังไงดีนะที่มันจะดูใหม่แล้วจะเป็นที่น่าสนใจอะไรเงี้ยครับก็โอ้โฮได้ผลการตอบรับที่ดีมากก็ดีใจมากๆทุกคนในทีมก็ happy ครับ
เราตกใจไหมกับการแถวที่ต่อวนไปวนมาอยู่ริมฟุตบาท
ตกใจมากครับก็เป็นห่วงความปลอดภัยด้วยเพราะว่าจริงๆคือ
อืม
มันล้นออกมาฟุตบาทจนมันเป็นถนนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นห่วงทุกคนครับก็เลยพยายามจะบอกทีมงานว่าให้ทุกคนอยู่ในฟุตบาทเอาไว้นะอย่าลงไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าห่วงความปลอดภัยของทุกคนครับ
เพราะหลายคนบอกว่าดาราก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์เหมือนกันก็ต้องไปต่อแถวซื้อเหมือนกัน
ต่อแถว <laughs>
อย่างสิงโต สิงโตบอกว่าทำไมถึงไม่ส่งไปให้ชิมบ้างรสที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
เอ่อ <chuckles> ก็พยายามครับพยายามคืออย่างแบบ เรามีอิเวนต์ด้วยกันหรือว่างานแบบ Starlympic อะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามจะแบบเอาไปหลังเวทีหลังงานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ทุกคนได้ชิมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพี่สิงโตก็แบบพยายาม
อ่า
DM มาอยู่ตลอดว่าพี่อยากกินรสนี้นะพี่อยากกินรสนี้นะ
เออ เออ
อยากกินรสไก่ทอดนะ
เออเออ
ผมก็เลยบอกว่าเออพี่ไปหาดใหญ่เลยมีขายที่นั่น
แสดงว่าถ้าอยู่เชียงใหม่ไม่สามารถกินไก่ทอดหาดใหญ่ได้
ครับ ไม่ได้ๆๆอันนี้เป็นกฎเหล็กเลยครับแม้กระทั่งพนักงานในออฟฟิศผมก็ไม่ให้ใครสั่งไม่มีใครมีสิทธิ์ได้ชิมนะครับต้องไปกินที่สาขานั้นเท่านั้น
อ่า
มันจะมีสักวันไหมวินที่มันแบบทุกอย่างมารวมกันที่เดียว
รวมอ่ะเหมือนแฟร์อ่ะซูรีแฟร์
เออไหมเคยคิดไหม
ต้องรอติดตามครับ ต้องรอติดตามก็ลองดูคือจริงๆเราอยากทำให้มัน Exclusive จริงๆสำหรับแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มันพิเศษมากๆสำหรับเชียงใหม่หาดใหญ่ทุกจังหวัดเลยที่เราไปอะไรเงี้ยครับมันก็เลย
อืม อืมอืมอืม
ยังไม่ได้แบบมีอันนั้นอยู่ใน
อืมอืม
plan เท่าไรว่าจะรวมเซตอะไรอย่างเงี้ย
เออเอออย่างมันถามเรื่องหนึ่งเรื่องธุรกิจเราหลายคนถามว่าทำไมมันยังปีนี้มันยังได้ไปต่อและได้ไปยาวมันมีจุดขายยังไงสำหรับเราเพราะว่าคนก็วิเคราะห์ว่าทำไมซูริยังอยู่ได้แล้วเปิดรถใหม่ทีไรก็ยัง ขายได้
ผมว่าคือแก่นหลักของความสำคัญของธุรกิจที่ผมทำของซูรีอะครับก็คือเราใส่ใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์มากๆเราใส่ใจในเรื่องของคุณภาพเราใส่ใจในเรื่องของหน้าตาของมันที่มันสามารถตอบสนองในด้านของ Photogenic ได้แล้วก็สามารถถ่ายรูปคู่ได้หรือว่า environment ของร้านเราอย่างเงี้ยครับเราก็ทำให้มันดู Photogenic แล้วเข้ากับ Gen Z มากๆ Gen ใหม่มากๆครับผมเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่
อืม
เราทำของดีจริงๆเราใช้ของดีวัตถุดิบที่ดีครับผมก็เป็นสิ่งที่
อืม
น่าจะเป็น จุดที่มันยั่งยืนได้
อย่างนี้วินสบายใจมาเพราะหลายคนก่อนนั้นที่เราเปิดมาเพราะว่าบอกขายได้เพราะเป็นวินแต่จริงๆแล้วมันตอนนี้มันขายด้วยตัวมันเองแล้ว
ครับ โอ้โฮดีใจครับคือจริงๆไอ้ wording เนี้ยมันเป็นเป้าหมายที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ช่วงผมเปิดแบรนด์แรกๆเลยนะครับ
เป็นปมเลยเหรอหมายถึงว่าเป็นแบบจุด
ใช่ๆเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำจุดนี้ให้ได้เราอยากจะทำให้คนซื้อซูรีเพราะรักซูรีไม่ได้ซื้อซูรีเพราะรักวินเมธวินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
แล้วเราพอมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมามันถูกทางแล้วก็สิ่งที่เราตัดสินใจมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เป้าหมายในวันนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่รู้สึกภูมิใจมากๆด้วยที่ทำได้ครับ
มันสบายใจไหมกับสิ่งที่รู้สึกว่าลบคำที่ทุกคนแบบว่าตั้งไว้ตั้งแต่แรกตอนเราเปิดธุรกิจนี้
สบายใจ สบายใจมากๆครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือผมใส่ใจในด้านของผลิตภัณฑ์จริงๆแล้วก็เราก็ทำของดีจริงๆอะครับก็รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้มัน sustain ได้
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือวินเลือกที่จะ collab กับหลาย ๆ อย่างที่
อย่างแบรนด์ที่มันแบบ
คือหลายคนบอกว่าท้าทายเหมือนกันนะเพราะว่า
โอ้แต่เด็กสมบูรณ์
จริงๆผมว่าอย่างแบรนด์ล่าสุดก็เป็นแบรนด์ซีอิ๊ว
เป็นไงเป็นจานเด็กสมบูรณ์หรือเป็นเอแคร์ เพราะว่าภาพที่คนตีความวินแถลงให้พี่ฟังหน่อย
<laughs> อันนั้นโดนใจมากพอผมนั่งอ่าน <chuckles> นั่ง
ใช่ไงเป็นเอแคร์หรือว่าเป็น สมบูรณ์
อ่านคอมเมนต์ปุ๊บก็แบบโอ๊ย <chuckles> เหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราก็ทำ collab กับแบรนด์ซีอิ๊วครับก็รู้สึกว่าน่าตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกที่เราคิดคอนเซปต์เราก็คิดว่าเฮ้ยถ้ามันอยู่กับซีอิ๊วมันจะเป็นรสชาติยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทำออกมาอร่อยมากๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยจะปล่อยแล้วเร็วๆนี้ครับ
อืมอ่ะจะฝากไหมแฟนซูริ
จะ go inter ไม่ใช่หรอ
<chuckles> ใช่ครับจะ go inter ครับก็หนึ่งในเป้าหมายของปีนี้ครับก็จะพาซูรีไปตลาดต่างประเทศให้ได้ครับก็จะพยายามทำ อะไรกันครับเนี่ยชี้
โอเคค่ะ
ครับ
ฝากแล้วไม่จะได้จับหน้า
อ๋อไม่ต้องซับแล้วครับจะเสร็จแล้ว <chuckles> ไม่ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
go inter ไง go inter
go inter go
หมายถึงว่า
ไงเออ
inter go
ไม่ต้องซับ แล้ว
go inter ก่อน
inter
ครับใกล้ <laughs> ครับฝากอะไรอะพี่
บอกว่า
เราจะ go inter ไง
จะ go inter แบบ
อ๋อ ฝากครับ
เมื่อไหร่
ฝากแบรนด์ซูรีด้วยครับ
ประเทศอะไรคะ พอบอกได้ยัง
ก็เดี๋ยวรอติดตามครับก็
ที่แรกที่ไหน
ไม่บอกหรอกแหมเอียงหูเลย
โอเคนะ เขาก็อยากฟังไง
ครับก็รอติดตามครับก็พยายามเป็นหนึ่งในเป้าหมายของปีนี้แล้วก็ทีมพยายามกันอย่างมากครับที่จะผลักดันให้ไปสู่ตลาดต่างประเทศให้ได้ครับผมยังไงก็ฝากแบรนด์ซูรีด้วยนะครับ